ในที่สุดก็ถึงวันต่อมแตก วันชี้ขาดว่าใครจะอยู่ใครจะไป ในคดีพญาระกามหากาพย์ไตรภาคนี้ คำพิพากษามีอยู่ว่า กรรมการผู้พิจารณาคดีลงความเห็นพ้องต้องกัน การที่กรมนราธิปได้แต่งบทละครพญาระกาขึ้นนั้น ก็เพราะมีจุดประสงค์ประกาศข้อความหมิ่นประมาท โดยหาความชั่วใส่กรมราชบุรี ตามกฎหมายอาญามีวางไว้ในเรื่องหมิ่นประมาทว่า ถ้าโฆษณาด้วยปากคือ บอกเล่าแก่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ต้องระวางโทษจำคุกหกเดือน หรือปรับ หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าคำหมิ่นประมาทนั้นได้ประกาศโดยหนังสือ ซึ่งมีผู้อ่านแล้วตั้งแต่สองคนขึ้นไป ให้จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ในคดีนี้ กรรมการเห็นว่าจำเลยได้กระทำผิดอย่างประเภทที่สอง คือได้โฆษณาประกาศประจานกรมราชบุรีโดยทางหนังสือ จึงให้ลงพระราชอาญาขังไว้หนึ่งปี และมีพระบรมราชโองการให้กรมขุนสรรพสิทธิ์ขังกรมนราธิปไว้ในพระบรมมหาราชวังเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกัน การขังโปรดเกล้าให้เป็นตามแบบเจ้านายที่ถูกขังคือ จัดให้มีที่ประทับอยู่ณที่ทำการกระทรวงวัง มีเจ้าหน้าที่สนมพลเรือนดูแลควบคุมอยู่ แต่ยังอนุญาตให้หม่อมและพระโอรสธิดาเข้าไปเยี่ยมได้ตามสมควร แต่กรมนราธิปพอท่านได้ฟังคำพิพากษาก็ทรงโต้แย้งทันทีด้วยสามข้อด้วยกัน ข้อแรก เรื่องพญาระกานั้นได้แต่งเปรียบเทียบกับนิยายฝรั่ง ไม่ได้ตั้งใจจะเอาพักมาเปรียบเลย ข้อสอง ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าใส่ความกรมราชบุรี การแต่งแบบนี้ปกติก็มีอยู่แล้ว ถ้าห้ามไม่ให้แต่งแล้วไซ ต่อไปก็จะไม่มีผู้ใดแต่งละครหรือนิทานได้อีก ข้อสาม ไม่ได้โฆษณาเรื่องพญาระกาแก่ผู้ใด ไม่ได้ประกาศให้แพร่หลาย แค่สั่งพิมพ์ห้าร้อยฉบับเฉยๆ ซึ่งก็ได้ทูลเกล้าถวายหนึ่งฉบับแก่พระเจ้าหลวง คงเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับได้อยู่ที่กระทรวงวังหมดแล้ว การที่ผู้อื่นผู้ใดจะไปได้จากโรงพิมพ์กี่ฉบับนั้น นับว่าเจ้าของโรงพิมพ์ได้ให้ไปเอง โดยกรมนราธิปมิได้รู้ได้เห็นด้วย เท่ากับเจ้าของโรงพิมพ์นั้นเป็นขโมย แต่ข้อแก้ตัวทั้งสามไม่มีน้ำหนักพอที่จะแก้ข้อกล่าวหาได้นะคะ กรมนราธิปก็จึงต้องรับโทษจำสนมตามเดิม ส่วนเรื่องข้าราชการกระทรวงยุติธรรมที่พากันวุ่นวายนั้น ทรงลงพระราชอาญาขุนหลวงพระยาไกรศรีผู้เป็นหัวหน้าต้นคิดแต่เพียงผู้เดียว โดยการถอดขุนหลวงพระยาไกรศรีออกจากตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษา และให้ถอดจากยศถาบรรดาศักดิ์ลงเป็นนายเทียมบุญนาคเฉยๆ แอดมินขอหยุดตรงนี้ก่อนแป๊บ แอดขอเสริมเกร็ดความรู้สักหน่อย ตำแหน่งขุนหลวงพระยาไกรศรีนับว่าแปลกนะคะ เพราะมีทั้งคำว่าขุน หลวง และพระยา และตำแหน่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร และมีหน้าที่อย่างไรบ้าง เราก็ต้องมามีความรู้กันก่อนค่ะ แต่เดิมเนี่ย ตำแหน่งขุนหลวงพระไกรศรีมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ราชทินานามนี้เป็นตำแหน่งลูกขุนในสังกัดพระมหาราชครู มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และถือว่าผู้มีตำแหน่งนี้เป็นผู้มีความรู้ด้านกำหนดกฎหมายอย่างชำนาญ แม่นยำกว่าลูกขุนทั่วไป เมื่อจะพิพากษาว่าจำเลยกระทำผิดต่อกฎหมายใด ก็เป็นหน้าที่ของพระไกรศรีที่จะพลิกกฎหมายว่าผิดบทนั้นบทนี้ ในสมัยรัตนโกสินทร์ ถ้าผู้นั้นมีความชอบ ก็ทรงโปรดให้เลื่อนบรรดาศักดิ์จากขุนหลวงพระไกรศรีเป็นขุนหลวงพระยาไกรศรีได้ พระเจ้าหลวงทรงมีพระราชดำรัสต่อหม่อมเจ้าจรูญศักดิ์ผู้เป็นรองเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับการลงโทษนายเทียมว่าเป็นอย่างไรบ้าง หม่อมเจ้าจรูญศักดิ์กราบบังคมทูลว่านายเทียมเองไม่ได้ว่าประการใด และคนอื่นๆก็ดูสั่นไปทั้งคน ข้อที่ว่านายเทียมมีความผิดนั้นไม่มีใครเถียงเลย แต่ตัวฉันเองรู้สึกเสียใจที่มีการลงพระราชอาญา เพราะฉันรู้จักนายเทียมดี ว่าเขาคงจะไม่หนีหน้าผู้คนเพราะถูกถอดเป็นแน่ ตรงกันข้าม เขาจะก่อเหตุสร้างความรำคาญต่างหาก นายเทียมเป็นคนโมโหร้าย และยิ่งดื่มสุราก็ทำให้งุ่นง่านเหมือนคนบ้า ทั้งยังมีความเชื่ออยู่ในใจ เพราะเขาเชื่อว่ากรมราชบุรีโปรดเขานัก คงจะเข้าข้างเขาเป็นแน่ แล้วคงจะเข้าปั่นกรมราชบุรีให้ยุ่งต่ออีกเป็นที่สุด ฉันออกจะนึกตำหนิหม่อมเจ้าจรูญศักดิ์ว่าเธออยู่ในที่ซึ่งอาจจะช่วยระงับเรื่องได้ แต่มิจะพยายามระงับเลย เธอมีแต่ความมุ่งหมายเดียวคือ เข้าแทนที่กรมราชบุรี และจงใจแค่แสดงให้ปรากฏแก่พระเจ้าหลวงว่า ตัวเธอนั้นมีความสามารถพอที่จะเป็นเสนาบดีได้ และตั้งใจแสดงต่อข้าราชการในกระทรวงว่า ตัวเธอเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย และพระเจ้าหลวงทรงพระราชทานอำนาจให้กำราบผู้ที่กล้ากระด้างกระเดื่อง เธอหวังว่าเมื่อได้ฟาดนายเทียมลงไปแล้ว คนอื่นๆจะกลัวไปหมด หม่อมเจ้าจรูญศักดิ์ที่พระองค์กล่าวก็คือ หม่อมเจ้าจรูญศักดิ์ พระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรฤทธิ์ กับหม่อมสุภาพ แรกประสูติพระยศเป็นหม่อมเจ้า ผู้ล้างตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมอยู่ปีสองปีต่อจากกรมราชบุรี ต่อมาท่านก็ถูกส่งให้ไปเป็นทูตที่ปารีส และได้รับสถาปนาจากรัชกาลที่หกเป็น พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากร ทรงศักดินา สามพัน ไร่ ส่วนนายเทียมบุญนาคก็เป็นเนติบัณฑิตรุ่นแรก หนึ่งในเก้าที่สอบไล่ได้จากโรงเรียนกฎหมายที่กรมราชบุรีทรงตั้งขึ้น นายเทียมเป็นบุตรของเจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดี แต่พ่อลูกเขาไม่ถูกกันนะคะ เมื่อนายเทียมโดนปลดแล้ว เจ้าคุณผู้บิดาได้แสดงความเห็นว่า พระพุทธเจ้าหลวงท่านปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยปลาลงน้ำ ถ้าเช่นนั้นน่าจะจับนายเทียมใส่คุกอีกสิบปีละดีทีเดียว และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ นายเทียมออกจากราชการแล้ว แต่ก็ยังมีอิทธิพลอยู่เหนือผู้พิพากษา แล้วต่อมาได้ไปตั้งบริษัททนายความร่วมกับฝรั่ง รับจ้างว่าคดีสำคัญ และรับว่าความคนในบังคับของฝรั่งในศาลต่างประเทศที่ตนเคยนั่งเป็นผู้พิพากษาอยู่ ขณะที่เป็นทนายความก็ก่อเรื่องวุ่นวายมากมาย จนรัชกาลที่หกทรงตราพระราชบัญญัติทนายความ และทรงตั้งเนติบัณฑิตสภาขึ้น เพื่อควบคุมมารยาททนายความ นายเทียมบุญนาค ตอนปลายชีวิตถึงแก่กรรมเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ รู้แต่ว่าศพถูกทิ้งไว้ที่วัดของสกุลบุญนาคหลายสิบปีด้วยกัน หลังจากมีการลงโทษกรมนราธิปและนายเทียมไป เรื่องก็เงียบอยู่พักหนึ่ง แต่ท่านผู้ฟังยังจำได้ไหมว่า เทปที่แล้ว แอดมินพูดถึงผู้ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง คนคนนี้ยืมมือกรมราชบุรีมาลงโทษกรมนราธิป และคอยกวนน้ำให้ขุ่น จนวุ่นวายกันไปทั้งกรม ขณะที่กัลยาณมิตรต่างๆพยายามเกลี้ยกล่อมให้กรมราชบุรีกลับเข้ามาที่กรุงเทพและเข้าเฝ้าพระเจ้าหลวง แต่ความพยายามทั้งปวงก็ไร้ผล เพราะมีคนคอยยุแยงตะแคงรั่ว และคนที่อยู่ในเงามืดคนนี้ก็คือ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมค่ะ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมคือผู้ใด และเหตุใดถึงได้คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง จนกรมนราธิปถูกจำสนมได้ กรมหลวงองค์นี้มีพระนามเต็มๆว่า พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้า ทองกองก้อนใหญ่ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม พระราชโอรสใน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาสังวาล ในไดอารี่ของรัชกาลที่หก ทรงบันทึกว่าจะว่าไปแล้ว กรมหลวงประจักษ์นับเป็นต้นไฟในคดีพญาระกา เพราะกรมหลวงประจักษ์ได้นำเรื่องพญาระกาไปให้กรมราชบุรี และเป็นผู้แต่งประโยคให้กรมราชบุรีเข้าใจว่าถูกด่า ที่กรมหลวงประจักษ์ทำเช่นนั้น ก็เพราะอยากจะแก้แค้น คิดให้กรมราชบุรีฟ้องกรมนราธิป และกรมนราธิปจะได้ถูกลงโทษ และเหตุที่กรมหลวงประจักษ์โกรธกรมนราธิปนั้น ความจริงก็มิใช่กรมนราธิปทำประทุษร้ายอะไรก่อนเลย หากเป็นความผิดของกรมหลวงประจักษ์โดยแท้ เหตุที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ ในงานมงคลขึ้นตำหนักใหม่ที่พญาไทวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีกินเลี้ยงและมีละครของกรมนราธิปเล่นสามชุด แต่พระเจ้าหลวงดำริว่าถ้าให้เล่นละครครบทุกชุดก็จะเสียเวลามากโข จะล่วงเลยเกินตีหนึ่งไป เลยสั่งว่ากรมหลวงประจักษ์จงเข้าไปบอกกรมนราธิปว่าพอเล่นจบชุดที่หนึ่งแล้วให้ตัดไปชุดที่สามเลย กรมหลวงประจักษ์ท่านฟังพระกระแสไม่ถนัด จึงเข้าไปบอกกรมนราธิปแต่เพียงว่า รับสั่งว่าช้ามากจะค่ำมืดให้ตัดละครลงเสียบ้างเถิด ท่านเจ้าของก็ตกลงจะตัด แต่จะตัดมากก็นึกเสียดาย พระเจ้าอยู่หัวทรงทอดเนตรละครเห็นก็ทรงทักว่าไม่เห็นตัดเลย กรมหลวงประจักษ์จึงรีบวิ่งเข้าไปอีก แล้วบอกให้ตัดอีก ท่านเจ้าของละครจึงตัดโพะแล้วก็ขึ้นเพลงสรรเสริญบารมีโดยมิทันรู้ตัว ละครเลยต้องเลิกในบัดนั้น พระเจ้าอยู่หัวถึงกับทรงบ่นว่าเจ้าของละครออกจะฉุนในการที่สั่งให้ตัด จึงได้เกิดเป็นความกันขึ้นในวันพรุ่ง ก็เลยมีการสอบสวนและก็ได้ความว่ากรมหลวงประจักษ์เหลวไหล เชิญพระกระแสรับสั่งไปบอกไม่ตรงตามพระประสงค์ กรมหลวงประจักษ์ก็ถูกหัวเราะเยาะและถูกใครๆช่วยขันกันใหญ่ ความจริง นิสัยกรมหลวงประจักษ์ก็ชอบล้อเล่นคนอื่นอยู่แล้ว ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้โดยวิธีต่างๆอยู่เสมอ แต่ทีตัวเองไม่ชอบถูกหัวเราะเยาะหรือถูกล้อบ้างเลย พอถูกล้อก็ผูกพยาบาทหนัก พระเจ้าอยู่หัวเองก็ทรงล้อโดยการทำโทษให้ดูละครแต่เพียงผู้เดียว ในเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภา เป็นวันตัดจุกของนายนบไกรฤกษ์บุตรพระยาบุรุษ เวลากลางวันมีละคร พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้เสด็จทอดพระเนตร และพระราชทานอนุญาตนะคะ ให้ใครๆก็กลับบ้านได้หมด เว้นแต่กรมหลวงประจักษ์ที่ต้องถูกเกณฑ์ให้ดูละครแต่เพียงผู้เดียว จนถูกคนหัวเราะเยาะกันใหญ่ กรมประจักษ์ถือว่าที่ตนถูกทำโทษและบูลลี่ขนาดนี้ สาเหตุก็เพราะกรมนราธิปจึงได้แค้นกรมนราธิปเสมอ ประจวบเหมาะที่กรมนราธิปแต่งเรื่องพญาระกา และนำพญาระกาไปให้กรมหมื่นชุมพรวางลำให้ กรมหมื่นชุมพรท่านอ่านบทละครแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงชอบกล จึงบอกปัดว่าไม่ทำ แต่ได้ทรงคัดบทกลไว้บ้าง แล้วเอามาให้กรมหลวงประจักษ์ดู ฝ่ายกรมหลวงประจักษ์เห็นว่านี่แหละเป็นโอกาสที่จะเล่นงานกรมนราธิป จึงได้คัดเอาบทไว้และให้ไปให้กรมราชบุรีดู แถมข่าวที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดเนตรบทละครและไม่ทรงว่าอะไร แถมจะให้จัดเล่นละครในวันที่สามมิถุนายนอีก ก็เป็นข่าวที่กรมราชบุรีได้รับจากกรมหลวงประจักษ์ เพราะกรมหลวงประจักษ์เป็นผู้ที่เข้าเฝ้าในที่ส่วนพระองค์ได้ และเธอเนี่ยก็ยังมีลูกรับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวด้วย พระเจ้าหลวงทรงรำลึกว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา หม่อมเจ้าหญิงอรทิพย์ประพันธ์ พระธิดากรมนราธิปได้นำหนังสือเข้าไปทูลเกล้าหลายฉบับ มีหนังสือบทเรื่องพญาระกาอยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งทรงรับแล้วแต่ยังไม่ได้อ่าน ในขณะที่ลูกกรมนราธิปนำหนังสือไปถวายนั้น ลูกกรมหลวงประจักษ์ก็เฝ้าอยู่ ฉะนั้นจึงทรงพระราชดำริว่า ลูกกรมหลวงประจักษ์น่าจะได้เก็บความไปบอกว่าหนังสือพญาระกานั้นทรงรับแล้วจึงได้เกิดความเรื่องใหญ่ขึ้น การเก็บข่าวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเพราะมีผู้เห็นหม่อมเจ้าไสทองพระโอรสกรมหลวงประจักษ์แอบจดบันทึกข้อความต่างๆในขณะที่เข้าเฝ้าอยู่บ่อยครั้ง น่าจะเป็นคำสั่งที่กรมหลวงประจักษ์บอกให้ลูกๆเธอทำทุกคน พระองค์ยังทรงเล่าว่า ถึงเรื่องมุสาต่างๆของท่านผู้นี้กับความชั่วของลูกกรมหลวงประจักษ์ในการวุ่นสืบข่าวคราวต่างๆและเรื่องหม่อมเจ้าสายทองจดข้อความที่รับสั่งในที่ส่วนพระองค์ เหตุการณ์เหล่านี้ทรงทราบแต่นานแล้วแต่ครั้นจะทรงขับไล่ก็จะว่าได้ว่าทรงซุบซิบอะไรต่างๆนานาจึงได้ปล่อยให้สืบเสียให้สาแก่ใจ แต่บัดนี้เรื่องก็จบแล้วครั้นจะให้อยู่ต่อไปคงต้องหาเรื่องเรื่องโกหกขึ้นใหม่มาอีก จึงมีพระบรมราชโองการสั่งเสนาบดีกระทรวงวังและสมุหองครักษ์ห้ามกรมหลวงประจักษ์เฝ้าในที่ส่วนพระองค์ ให้เฝ้าได้แต่เฝ้าในท้องพระโรงหรือในที่ที่มีผู้เฝ้าอยู่มาก ห้ามหม่อมเจ้าไสทองโดยเฉพาะมิให้เข้าเขตพระราชฐาน และห้ามหม่อมเจ้าหญิงชายอื่นๆในกรมหลวงประจักษ์มิให้ขึ้นสู่พระราชมณเฑียรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การที่กรมหลวงประจักษ์และลูกๆถูกลงโทษนั้น จะหาผู้ใดสงสารสักคนไม่มีเลย เพราะแทบทุกคนเนี่ยเคยได้รับความเดือดร้อนรำคาญมากกว่ามากเพราะความโกหกใส่ความจากท่านผู้นี้ ทั้งพากันชังความจันไรต่างๆที่ได้เคยประพฤติมาก่อน สมควรอย่างยิ่งที่จะถูกลงโทษและตัดทางที่จะก่อความรำคาญต่อไป ความชั่วของกรมหลวงประจักษ์ถ้าแม้จะนำมาจดลงไว้ก็คงต้องใช้สมุดหนึ่งเล่มทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นเมื่อยังรับราชการในตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์อยู่ที่หนองคายได้เชิญกงสุลฝรั่งเศสไปกินข้าวกลางวันกัน แล้วแต่งคนไปยิงช้างที่กงสุลขี่กลางทางแล้วมีใบบอกเท็จว่าจับผู้ร้ายมิได้ ครานั้นเกือบเกิดความใหญ่โตทีเดียว ต่อมาก็มีความอิจฉาแรงกล้าได้พยายามวางยาพิษประทุษร้ายกรมหลวงเทววงศ์ แต่กรมหลวงท่านไม่เอาความเพราะเกรงว่าจะเกิดชำระกันเอิกกระเริกเสื่อมเสียพระเกียรติยศราชตระกูล ยังมีเรื่องทอดบัตรสนเท่ด่าเสด็จแม่ด้วยถ้อยคำหยาบคายแต่หาหลักฐานไม่ได้เพียงพอต่อมาต้องระงับการสืบเสียเพราะพระเจ้าหลวงจะเสด็จไปยุโรป คราจะไปยุโรปครานั้นกรมหลวงประจักษ์เที่ยวคุยอวดกับใครๆว่าพระเจ้าหลวงทรงชวนไปเป็นเพื่อนจะได้ทรงมีเพื่อนคุยที่รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วเข้าไปกราบพระบาททูลวิงวอนขอตามเสด็จโดยอ้างว่าถ้าไม่ได้ไปก็จะถูกคนเย้ยหยันว่ามิได้โปรดจริงอย่างที่โอ้อวด และตอนระหว่างทางไปยุโรปก็ได้ไปทำสกปรกต่างๆไว้มากและที่จันไรที่สุดคือปัสสาวะลงในแก้วน้ำเสวยซึ่งทำให้พระเจ้าหลวงกริ้วมากจะส่งตัวกลับ กรมหลวงประจักษ์ก็เลยไปร้องไห้กับกรมหลวงราชบุรีอ้อนวอนขอให้ช่วยทูลอภัยโทษจึงได้รอดตัวไป ส่วนในเรื่องคดีพญาระกาก็เป็นตัวเจ้ากี้เจ้าการเพราะนึกถึงความพยาบาทส่วนตัว และตัวท่านเองกับกรมนราธิปก็เคยแย่งลูกเขยกันคือทั้งสองฝ่ายต้องการได้กรมหมื่นชุมพรเป็นลูกเขย ผู้ใดที่ได้ทราบประวัติอันชั่วร้ายของกรมหลวงประจักษ์อยู่แล้ว ย่อมต้องเห็นสมควรว่าต้องถูกกริ้วและห้ามเฝ้าทั้งยังเห็นว่าควรถูกห้ามเช่นนี้เสียนานแล้วด้วยซ้ำแต่เมื่อถูกกริ้วคนโดยมากก็ต้องมีความละอายใจอยู่บ้างแต่กรมหลวงประจักษ์เป็นผู้ที่หน้าด้านที่สุด พยายามขอเข้าเฝ้าตามที่ต่างๆแต่ถูกห้ามอย่างจริงจังเป็นอันไม่ได้เฝ้า และมิได้พ้นพระราชอาญาจนสวรรคต ส่วนกรมนราธิปนั้นทูลกระหม่อมก็รับสั่งว่าได้เคยทรงรู้สึกรำคาญมากเมื่อทรงฟังกรมนราธิปพูดถึงเจ้าจอมมารดาของท่านเหมือนไม่ใช่พูดถึงแม่ท่านเลย และมีเหตุการณ์ที่กรมนราธิปได้เนรคุณต่อพระองค์แต่พระองค์ก็ไม่ได้เคยหวนคำนึงถึงจนบัดนี้จึงได้นึกได้ เรื่องที่ว่าเป็นคดีเกิดขึ้นในปลายรัชกาลที่สี่ขณะที่ทูลกระหม่อมปู่ทรงแปรพระราชฐานอยู่ที่จังหวัดนครปฐม เจ้านายลูกเธอในรัชกาลที่สี่ได้ขึ้นไปเล่นบนพระลานพระปฐมเจดีย์มีวิ่งไล่เล่นกันตามประสาเด็ก กรมนราธิปไม่รู้ว่าถูกผลักหรือหกล้มเองจึงกลับเข้าไปเล่าให้เจ้าจอมมารดาฟัง เจ้าจอมมารดาท่านก็หนุนให้ไปทูลฟ้องทูลกระหม่อมปู่ว่าทูลกระหม่อมของเรามีความอาฆาตจะผลักพระองค์เจ้าวรวรรณให้ตกลานพระปฐมตาย ทูลกระหม่อมปู่จึงได้ทรงสอบสวนทรงชำระได้ความจริงก็ทรงกริ้วใหญ่ถึงกับมีพระราชกาแสรับสั่งห้ามมิให้เจ้าจอมมารดาเขียนและพระองค์เจ้าวรวรรณขึ้นเฝ้าอีก และเมื่อสวรรคตก็มิให้ถวายพระเพลิงพระบรมศพด้วย มาเรื่องกรมราชบุรีกันบ้าง หลังจากที่ทรงเสร็จออกจากกรุงเทพ ก็ได้ทรงเสร็จกลับเข้ามาใหม่ เพื่อขอกราบบังคมทูลอภัยโทษ ส่วนในเรื่องคดีก็เกิดจากความดื้อดึงและทิฐิมานะในทางที่ผิดนะคะ สาเหตุก็เป็นเคราะห์ร้ายที่ท่านเป็นลูกเจ้าจอมมารดาที่สติไม่สมบูรณ์นัก รักและตามใจลูกมาตั้งแต่เด็ก และตลอดเวลาที่ท่านได้เจริญวัยขึ้น ท่านมักได้รับการยกย่องว่าฉลาดเฉลียวเฉียบแหลม อีกทั้งยังเป็นที่โปรดปรานของทูลกระหม่อมมาก ส่งมอบให้ทำราชการในตำแหน่งสำคัญ ได้เป็นเจ้าต่างกรมก่อนพี่ ด้วยพระอัจฉริยภาพแต่ทรงพระเยาว์จึงมีสมญานามว่าเฉลียวฉลาดระพี จนทำให้พระองค์เกิดมั่นพระทัย ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในคำสอนที่พระองค์สอนคนอื่นว่า ทำตัวให้เป็นผู้ที่เขาทิ้งไม่ได้เสียก่อน แล้วจึงค่อยเล่นตัว และท่านก็เคยเล่นตัวอยู่หลายครั้ง เช่น ทรงไม่ไปนั่งในที่ประชุมเสนาบดีเลยตลอดรัชกาลที่ห้า ครั้นเมื่อเกิดคดีพญาระกาขึ้น กรมราชบุรีก็ทรงเล่นตัวอย่างแรงกว่าครั้งใดๆที่เคยเล่น แต่ครั้งนี้พระเจ้าหลวงทรงโปรดเกล้าให้ออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมตามที่ขอมาจริงๆ กรมราชบุรีเองก็คงไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ ส่วนคดีพญาระกาและเหตุการณ์อันต่อเนื่องกับคดีนั้นได้ให้ผลร้ายหลายประการ ประการหนึ่ง ฉันได้รู้สึกว่าเป็นเครื่องบั่นทอนพระชนมายุของทูลกระหม่อมเป็นแน่แท้ และอีกส่วนได้ทำให้กิจการกระทรวงยุติธรรมยุ่งเหยิงอีกหลายปี เป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในที่สุดคดีพญาระกาก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คดีนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมากแค่เมียหนีผัว แต่กลับทำให้ราชสำนักปั่นป่วนจนหาที่สุดไม่ได้ ถ้าทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บ